เล่น ตัว อันนี้แมป เอ เอ็น เอ็ม Battleground วันนี้ผมมาเล่นตัว โทจิอะโทจิฟูชิกุโนะตัวเก่ง ท่าแรกเป็นท่าต่อยสวรรค์นะฮะสเต็ปเงาสเต็ปเงา ก็เป็นการโคนกระบอง อันนี้เป็นการว้าไปข้างหลังแล้วเอามีดแทง นี่ต่อไปแล้ว อันนี้การใช้โคน งั้นเดี๋ยวรอ cooldown เต็มก่อนนะฮะ cooldown หมดก่อน เปิดล่าง ulti บราเธอร์ อ่าเดี๋ยวผมจะใกล้ ulti ใกล้เต็มแล้วฮะอันนี้ไงได้ละ
はい。
ไอรี
勝負はこれからだろう。
อ่าได้แล้ว อันนี้ท่าฟันโดเมนท่าฟันโดเมน อันนี้ท่าสเต็ปปะเฟรดอืมท่าเท่ อันนี้ท่าท่าเอโบ อันนี้
バカだ。
โคตรดีเลยครับท่าโคตรเท่อ่ามีท่าหายไป นี่คือท่าวับ นี่ใช่ใช่ใช่โอ้ใช่ใช่เดี๋ยวจะรอท่า cooldown ของโทจิ งั้นดูท่านี้ไปก่อนแล้วกันอ่า นี่ cooldown เสร็จแล้ว
まただ。
ไม่เป็นไรมั้งครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันดูกันได้ใช่ไหม ดูกันได้ หรือเปล่าวะ งั้น ใหม่ ให้ดู ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะใช้ท่านี้ให้ดูใหม่ เดี๋ยวผมจะ สี่สิบห้านะ เอ๊ะสี่สิบห้าวินาที พี่ชอบโรนัลโดไหมครับ ชอบไหมครับ พี่ชอบโรนัลโด เออ เออาจจะ ชู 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 โอเคเหลืออีก แปดวินาทีครับ ใช้พลังอะไร ให้พี่แปลงร่างเป็นหมาป่าเดี๋ยวได้ เดี๋ยวจะออกลำ
まただ。
กระจอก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  โอเค แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย